เรื่องบทกวีกับความหลอนที่นำมาซึ่งความตาย ความเชื่อบางความเชื่อ หรือตำนานบางตำนาน มีหลายคนที่ได้ยินแล้ว ก็มองว่ามันคือเรื่องไร้สาระ แต่สุดท้ายแล้วใครจะไปรู้ว่า เรื่องที่หลายคนมองว่าไร้สาระนี่แหละ มันคือเรื่องสุดหลอนที่เคยเกิดขึ้นจริง และอาจจะยังเกิดขึ้นจริงอีกเรื่อยๆก็ได้ ดังเช่นเรื่องราวที่ชายคนหนึ่งได้เจอ ครั้งหนึ่ง เขากับเพื่อนสนิทได้เดินทางไปพบกับบทกวีแห่งความตายของโทมิโนะผู้ที่แสนจะเดียวดาย ซึ่งว่ากันว่าบทกวีนี้เป็นตำนานสยองขวัญของเมืองเก่าแก่ที่ประเทศญี่ปุ่น ที่ไม่ว่าเมื่อไหร่ใครเผลออ่านออกเสียง หรือเผลอท่องเสียงดัง ก็จะทำให้เกิดเรื่องไม่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ ล้มป่วย และถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็มี โดยบทกวีที่สุดแสนจะน่ากลัวนี้เล่าถึงเรื่องโทมิโนะที่เสียชีวิตไปด้วยความโดดเดี่ยวเพียงลำพังอย่างทุกข์ทรมาน ตอนนั้นเพื่อนสนิทของเขาอ่านเกริ่นไปยิ้มไป ก่อนที่จะหันหน้ามามองเขา และบอกว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะมีจริงบนโลกใบนี้ ถึงต่อให้มันมีเรื่องสยดสยองแบบนั้นอยู่จริง บทกวีนี้ก็น่าจะถูกทำลายไปแล้ว ไม่ควรเอามาตั้งให้ใครเห็นด้วยซ้ำ แน่นอนว่าพอเพื่อนเขาคิดแบบนั้น เพื่อนก็กำลังจะอ่านบทกวี แต่เขาก็รีบเอามือไปปิดปากเพื่อนไว้ เพียงเพราะไม่อยากให้เพื่อนฝืนคำห้ามดังกล่าว แต่เพื่อนก็ไม่สนใจ แถมยังแกะมือเขาออก แล้วตั้งใจอ่านบทกวีนั้นทันที แถมพอเพื่อนอ่านจบ เพื่อนยังหันมามองเขาอีกครั้ง แล้วบอกว่าเดี๋ยวกูจะพิสูจน์ให้มึงเห็นเองว่าไอ้ความเชื่อบ้าบอนั้น มันไม่มีอยู่จริง และหลังจากนั้น เขากับเพื่อนก็กลับไปใช้ชีวิตตามปกติ แต่ที่ไม่ปกติก็คือ หลังจากที่กลับมา เพื่อนของเขาก็ดูแปลกไป ทุกครั้งที่ไปทำงาน เหมือนเพื่อนจะเกิดภาพหลอนบ่อยๆ แถมบอกว่ามีคนติดตามมาตลอดเวลา และที่แย่ไปกว่านั้น เพื่อนบอกว่าเขามักได้ยินเสียงคนมาพูด เล่าเรื่องคล้ายกับบทกวีนั้น ใส่หูตลอดเวลา พอเพื่อนเล่าแบบนั้น คนรอบข้างก็ต่างหัวเราะ เพราะคิดว่าเพื่อนของเขาน่าจะเล่นยาเยอะไป แต่สำหรับเขา ในตอนนี้เริ่มคิดหนักในสิ่งที่เพื่อนเล่าให้ฟัง และคิดว่าหรือบทกวีนั้นมันเริ่มแผลงฤทธิ์แล้วจริงๆ จนกระทั่งมีอยู่ช่วงหนึ่ง เพื่อนเขาไม่มาทำงานติดต่อกันหลายวัน และด้วยความที่เป็นห่วงเพื่อน เขาก็เลยไปตามหาเพื่อนที่ห้อง และพอไปถึงห้อง เขาก็ตกใจมากที่เห็นเพื่อนของเขา นั่งตัวสั่นอยู่ที่มุมห้องเหมือนกับว่ามีอาการหวาดกลัวอะไรสักอย่างและพอเพื่อนหันมาเจอเขาเขาก็รีบวิ่งมากอดและบอกว่ามันตามมามันตามกูมาและด้วยความที่เพื่อนมีท่าทีผิดปกติมากมันเลยทำให้เขาต้องอยู่เป็นเพื่อนตลอดทั้งคืนพร้อมทั้งคิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าต้องพาเพื่อนไปหาหมอแต่ทว่าคำว่าพรุ่งนี้สำหรับเพื่อนก็ไม่มีอยู่จริงเพราะถึงช่วงเวลากลางคืนในขณะที่เขากำลังเผลอหลับเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนคนท่องบทกวีดังกล่าวเขาจึงสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะความตกใจและแวบแรกที่ลืมตาขึ้นมาเขาเห็นว่าเหมือนมีคนมานั่งที่ปลายเตียงแล้วท่องบทกวีนั้นอย่างช้าๆและเยือกเย็นจนทำให้เขาตกใจลุกพรวดขึ้นมาจากเตียงแต่พอเขาลุกขึ้นมาปุ๊บเขาก็ไม่เจออะไรเลยนอกจากความว่างเปล่าส่วนเพื่อนก็ยังคงนอนหลับสนิทอยู่ข้างๆเขาเขาจึงทิ้งตัวลงนอนต่อเพราะคิดว่าน่าจะฝันไปแต่พอนอนต่อไปได้พักหนึ่งเขาก็ได้ยินเสียงนั้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้เสียงมันมาพร้อมกับการร้องไห้เขาจึงรีบลุกขึ้นมานั่งและคราวนี้เขาก็ต้องตกใจสุดขีดเพราะเขามองเห็นเพื่อนกำลังเดินร้องไห้ไปที่ระเบียงที่สำคัญเพื่อนไม่ได้เดินไปคนเดียวเพราะมันมีเงาดำๆที่คล้ายกับเป็นผู้ชายเดินจูงมือเพื่อนเข้าไปพร้อมกับท่องบทกวีนั้นไปด้วยส่วนเพื่อนของเขาก็ได้แต่เปล่งเสียงร้องไห้บวกกับเสียงท่องบทกวีนั้นและด้วยความตกใจเขาจึงรีบลุกและวิ่งตามเพื่อนไปแต่ดูเหมือนว่าเขาจะลุกขึ้นมาช้าเกินไปแล้วเพราะในตอนที่เขาวิ่งมาเพื่อนก็ไปยืนร้องไห้บนริมระเบียงโดยมีร่างนั้นยืนกอดเพื่อนไว้แน่นแถมร่างดำๆนั้นยังหันมาแสยะยิ้มใส่เขาก่อนที่จะท่องบทจบของกวีแล้วดึงร่างเพื่อนของเขาให้ร่วงลงไปจากห้องพร้อมๆกับมันส่วนเขาเองก็ร้องลั่นแล้วรีบวิ่งไปที่ระเบียงก่อนที่จะมองเห็นร่างเพื่อนของเขานอนจมกองเลือดอยู่ข้างล่างแบบที่ร่างกระตุก 3-4 ครั้งก่อนที่เขาจะแน่นิ่งไปและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้มันทำให้เขาต้องสูญเสียเพื่อนสนิทไปตลอดกาลแถมการเสียชีวิตในครั้งนี้หลายคนคิดว่าเพื่อนของเขาน่าจะหลอนยาเสพติดแต่มีเขาเพียงคนเดียวเท่านั้นที่คิดว่าเพื่อนตายเพราะเรื่องเหลือเชื่อแต่ยังไงก็ตามเขาก็ไม่สามารถบอกเล่าเรื่องความน่าจะเป็นนั้นให้กับคนอื่นฟังได้ ว่าก่อนหน้านั้นเพื่อนของเขาไปพบเจอหรือไปทำอะไรมาบ้างถึงทำให้เพื่อน ต้องมีจุดจบแบบที่ไม่มีใครคาดคิดเช่นนี้